เข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วเคาะหัวใจเข้ามารัวๆที่รักจ๋าเคาะหัวใจให้กันก่อนคนละหนึ่งร้อยดวง คนละหนึ่งร้อยหัวใจที่รักจ๋าก่อนจะรับโปรดีๆกันไปวันนี้นะเคาะหัวใจเข้ามารัวๆเคาะหัวใจแล้วมาฟังโปรดีๆที่เอามา flash sale กันในวันนี้ที่รักจ๋าทุเรียนอบกรอบแบบ freeze dry ที่รักวันนี้หนึ่งแถมหนึ่งในราคาแปดสิบบาท flash sale แปดสิบบาทหนึ่งแถมหนึ่งที่รักจ๋าอร่อยมากๆทุเรียนอบกรอบ freeze dry นะปกติราคาสามเก้าศูนย์ที่รักจ๋าวันนี้แปดสิบบาทหนึ่งแถมหนึ่งส่งฟรีมีปลายทางที่รักจ๋าเคาะหัวใจแล้วรับโปรกดส่งฟรีกดลดราคามาได้เลยที่ละจ๋าโปร flash sale ดีๆของดีราคาถูกจัดโปรลดราคานะแบบนี้ในไลน์นะคะที่ละจ๋ากดในตะกร้าขึ้นในตะกร้าให้เลยตอนนี้นะจ๊ะทุเรียนอบกรอบ freeze dry ที่รักหนึ่งแถมหนึ่งรับรองว่าอร่อยมากๆแล้วโปรนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะจัดโปรต้อนรับสิ้นเดือนที่ละจ๋าสิ้นเดือนนี้เงินเดือนออกแล้วซื้อเลยหนึ่งแถมหนึ่งบอกเลยว่าคุ้มมากๆปกติสามร้อยกว่าบาทที่รักสามร้อยกว่าบาทวันนี้ให้หนึ่งแถมหนึ่งแปดสิบบาทคุณพี่แปดสิบบาทหนึ่งแถมหนึ่งทุเรียนฟรีดายอร่อยมากๆสายทุเรียนต้องห้ามพลาดเลยนะจ๊ะขึ้นในตะกร้าไว้ให้แล้วกดแชร์กดไลค์แล้วรีบรับโปรส่งฟรีไปเลยในไลฟ์นี้เก็บโค้ดส่งฟรีกันก่อนนะเก็บโค้ดส่งฟรีเก็บโค้ดลดราคาแล้วสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยที่ละจ๋าราคาถูกและอร่อยมากๆ confirm เลยเต็มสิบให้สิบนะหนึ่งแถมหนึ่งกดซื้อวันนี้ในไลฟ์กันไปได้เลยเปิดโปรค่ะแม่ เปิดโปรวันนี้สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้วันถัดไปได้รับของเลยที่รักการันตีในไลฟ์นี้ถูกกว่าร้านอื่นแน่นอนนะถูกกว่าข้างนอกแน่นอนเพราะวันนี้มีหนึ่งแถมหนึ่งที่รักจ๋าหนึ่งแถมหนึ่งแปดสิบบาทย้ำว่าแปดสิบบาทที่รักแปดสิบบาทวันนี้ใครดูไลฟ์นี้คลิปนี้อยู่อย่าเลื่อนผ่านอย่าเลื่อนผ่านนะที่รักนะแวะดูแวะซื้อกันก่อนแวะดูแวะซื้อกดซื้อกันก่อนกดซื้อแล้วเคาะหัวใจเข้ามารัวๆใครซื้อแล้วเคาะหัวใจเข้ามาเลยในตะกร้าตอนนี้ที่รักในตะกร้าปักไว้นะคะตอนนี้นะทุเรียนฟรีได้หนึ่งแถมหนึ่งที่รักจ๋า ขึ้นในตะกร้าตอนนี้เลยราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะราคานี้ของหมดแล้วหมดเลยที่รักจ๋าไม่มีเติมสต็อกนะที่รักถ้าลงไลฟ์แล้วราคาปรับขึ้นแน่นอนเพราะเรามาไลฟ์จัดโปรให้เฉพาะในไลฟ์นะ ราคาพิเศษให้เฉพาะในไลฟ์ที่รักจ๋าราคานี้นะจัดโปรเฉพาะในไลฟ์ราคาปกตินะคะราคาปกติจากสามเก้าศูนย์ที่รัก ในตะกร้ากดในตะกร้าแปดสิบบาทแปดสิบบาทได้สองถุงที่รักจ๋าขอบคุณทุกๆคำสั่งซื้อที่เข้ามานะคะขอบคุณลูกค้าที่กดออเดอร์เข้ามารัวๆกดซื้อเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้ารับรองไม่มีผิดหวังส่งเร็วส่งไวและส่งฟรีในไลฟ์นี้เท่านั้นนะลดคุ้มๆจุกๆในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเอาไปเลยแม่ให้ไปเลยแปดสิบบาท ย้ำ ส่งฟรีเฉพาะไลฟ์นี้นะ จัดส่งฟรีมีปลายทางนะแม่นะ หมดแล้วหมดเลยนะคะลดราคาแบบนี้ทางร้านจะส่งให้ลูกค้าโดยตรงเลยนะ ใครสั่งซื้อกดซื้อเข้ามาแล้วรอรับของได้เลยที่ร้านจ๋า ส่งฟรีมีปลายทางกดซื้อแล้วกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ ลูกค้า เวลามีโปรดีๆสินค้าดีๆ flash sale จะได้กดซื้อกดดูเลือกซื้อกันได้ก่อนใครนะลูกค้านะเพราะของดีราคาถูก flash sale แบบนี้มักมีมันน้อยเนาะและไม่ได้มีมาบ่อยๆคุณพี่จะได้กดซื้อ กดซื้อก่อนใครได้เลยพี่จ๋าในไลฟ์นี้ บอกต่อของอร่อยทุเรียนอบกรอบแบบฟรีได้ หนึ่งแถมหนึ่งส่งฟรีมีปลายทาง ราคาประหยัดวันนี้วันเดียวส่งฟรีวันนี้วันเดียวด้วยนะ เฉพาะในไลฟ์นี้กดโค้ดส่งฟรีไปได้เลย วันอื่นมาซื้อไม่มีราคานี้แล้วไม่มีส่งฟรีด้วยนะจ๊ะ เพราะเรามาจัดโปรขึ้นโปรให้วันนี้นะที่รักจ๋ากดดูในตะกร้าได้เลยนะ ขายดีมากๆ ทุเรียนหนึ่งแถมหนึ่งนะจ๊ะที่รักจ๋าหนึ่งแถมหนึ่งดูคอมเมนต์ได้เลยที่รักจ๋าคือขายดีมากๆ กดในตะกร้านะ รีบกดกันก่อน ในไลฟ์นี้รีบกดไปกันก่อนก่อนที่ของจะหมดนะหนึ่งแถมหนึ่งการันตีความอร่อยที่ละจ๋าอบกรอบกินแล้วฟินๆมากๆเคี้ยวแบบกรุบกรอบกันได้เลยที่ละจ๋าทุเรียนอบกรอบฟรีซดรายในตะกร้าหนึ่งแถมหนึ่งตอนนี้คุณแม่